กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Left 4 Dead 2 นะครับผมกับ Challenge ครั้งที่ 2 เราจะมาเล่นเหมือนเดิมครับ โหมดยากสุด เลือกตัวละครก่อนก็เป็นตัวนี้ดีกว่าครับเผื่อแบบมีโชคมั่งเดี๋ยวเผื่อไม่เหมือนตาที่แล้วแล้วก็จะมาเล่นด่านนี้ครับผม ด่านนี้ด่านที่3โอเคครับ วันนี้ Challenge เราจะมาเล่นปืนพก ทั้งเกม โดยห้ามตาย ถ้าตายจบคลิปนะครับผม ก็คือปืนพกปืนเดียวเลย ไม่มีปืนพกคู่ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นปืนพกคู่กันนะครับมันน่าจะไม่ต่างกันอ่ะ แต่ว่าปืนพกคู่จะได้เปรียบอยู่ตรงเลิกก็ ลื่นพันเรื่องกระสุนเยอะนะครับผม โอเค ไปสตาร์ทเกมกันเลย
The ride was nice while it lasted.
Hey guys, can I have a second? Alone with the car? I got some things that need saying. You did good. I love you.
โอเค ที่อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุกคนได้ยินไหมได้ยินเสียงเกมไหม ได้ยินแหละ แล้วทำไมมันแหลกวะ เปลี่ยนใช้โปรแกรมอันปัจจุบันนี้แหลกเลยนะครับผม กระตุกเลยทีเดียวเชียว โปรแกรมปัจจุบันที่ผมใช้ไอ้คลิปเนี้ยเป็นโปรแกรมสำรองไงไม่แหลกเท่านี้นะ
Hey, look at this here.
หรือเป็นเพราะแมปมันใหญ่ไปเหรอ โอเคครับก็เราได้แต่ดูเพื่อนใช้ปืนไปครับ เราก็มาเล่นปืนพกกันน่าจะดีกว่า ตาที่แล้วนะ ตาที่แล้วตายยังหมา ก็ทำไมมันแหลกจัง กระตุกด้วย
Reloading.
ชิบหาย เอาไงดี
That's one theory.
เอาไงดี ชิบหายอะเดี๋ยวก็ตัดไปแก้ไขอะไรที่ตึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาใหม่แป๊บเดียว มา น่าจะดีขึ้น ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม น่าจะได้ยินแหละ
Reload.
โอเค ดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับผมก็ มากันเลย เราจะมาใช้ปืน ว้าว ว้าว ตกกระจายหมดเลยไปมี Spitter
Yep.
อ่าฮะมีปืนพกแล้วครับ หนูไม่ต้องเข้าแบบระยะประชิดตัว โอ้โห คือแบบตอนนี้ผมแบบโหดมาก ขอแค่ ยิงไม่โดนเลยเว้ย มาดิ ตบไป มากูมีปืนพก กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็ให้มีปืนพก ต่อให้มีปืนดีแค่ไหน แค่ไม่มีกระสุนก็เท่านั้นแหละ แต่เล่นปืนพกในเกมนี้ มันกระสุนไม่จำกัดขอแค่นั่งยองคุณก็ยิงแม่น โอเค มาให้หมด มาให้หมด ตบ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เอ้า ได้ยินเสียงนะหาตัวมันไม่เจอ ตบกูเหรอ ตบกูเหรอ กูตบคืนแล้วยิงกูยิงกระหน่ำกูแบบเดือดดาลจาก ผ่านที่แล้ว ชิบหายแล้ว Boomer เลือดเหลือเท่านี้ อ้าวช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปตีเพื่อนนู่นมึงไปตีเพื่อนกูนู่น กูล้มอีกแล้ว
I'm no nurse, but you look pretty messed up.
ตาที่แล้วผมไม่ได้เจอ Boomer ถือว่าโชคดีมากเลยเนี่ย
Thank you.
Hey, hang on. I'm gonna fix my.
Hey, wait a second. I gotta heal.
และตาที่เราเล่นแต่นั้นด้วยอะไรว่า
Oh, yeah.
อาวุธระยะประชิดอะแล้วผมไม่ได้เจอ Boomer เลยพอเจอ Boomer ตาโอ้ย น่าเก็บจริงๆเลยวะ
Grabbing a shot.
เนี่ยไอ้เลื่อยอะทำไมเล่นอาวุธระยะประชิดตาที่แล้วกูไม่เจอเลื่อยวะ ไม่ตานี้กูเสือกมาเจอเลื่อยเฉยเลยโอเคครับเคลียร์ ระยะไกล แม่นมากแม่นมากบอกแค่นั้นแหละแม่นมากไม่ตายแม่นแต่มันไม่ตายกระสุนมันเล็กนะครับผม อันนี้คือมันไม่รวม challenge นี้ไม่รวมลูกโม่งนะครับผมลูกโม่งก็คือเดี๋ยวเป็นอีก challenge เลยนะ
Towards them searchlights.
เพราะว่าลูกโม่งมันค่อนข้างที่จะโกงกว่านี้เอาบอกง่ายๆคือมันโกงกว่านี้ เราต้องมาเล่นปืนนี้ปืนเดียวทั้งเกมคือการทรมานตัวเองครับแล้วก็จะมี challenge แบบตบทั้งเกมนั่งตบทั้งเกม challenge Left 4 Dead คิดได้ไม่สิ้นสุดหรอก มันดิ ลูกซองทั้งเกมปืนกากากทั้งเกมปืนกลทั้งเกมเงี้ยถ้าปืนกลทั้งเกมผมว่าผมไม่น่าเอามาเพราะว่ามันง่ายนะมันก็เหมือนเล่น
Reloading.
Left 4 Dead ปกติอ่ะ อันนี้แค่เพิ่มระดับความยากขึ้นนะครับผม
Highway's blocked. Let's cut through the motel.
โอเคเคลียร์ไป ผมว่า ยังไงเราก็มีสิทธิ์ตายสูงนะ เพราะว่ามันลุมเราทีอย่างเมื่อกี้เจอ Boomer ไปทีก็ เกือบนะเกือบไปแล้วเมื่อกี้หน้าจอเทาไปทีนึงอะ โอ้โอ้กระตุก ไม่ใช่กระตุกแล้วเมื่อกี้ค้างเลย ตบตบ
I'm a reload.
ตาย
Reloading.
เชี่ยอยากเก็บวะ
Got some explosive rounds right here.
นี่อะไร อันนี้ให้เพื่อน ใช้นะครับผมเป็นกระสุนระเบิด
Deploying frag rounds.
เราใช้ได้ไหมใช้ได้เหรอ แค่ไม่ใช่กับปืนพก โอ้ผมได้ยินเสียงวิทย์อะ ทุกคนจะได้ยินผมแบบว่าผมเร่งเสียงเกมก่อน โอ้ทุกคนไม่ได้ยิน
Hey, don't shoot the car.
Your mom's car.
Yeah, very funny.
เก็บกระสุน เก็บกระสุน
Yo, man, y'all playing with fire when you mess with that damn witch.
ว้าว โรเชล เธอโดนวิทย์ตรงไหนวิทย์อยู่ไหน วิทย์เข้ามาวิทย์มา
Reload it.
วิทย์มา ไปโรเชลตาย ขอโทษ ถ้าเป็นผมยิงส่วนหนึ่งอะว้าว กรีดเลยกู เฮ้ย
I remember when that courage.
โหลดมึงตายมึงก็เสร็จกูดิฮิวเป็นของกู ฮิวก่อนเฮ้อฮ่าฮ่าเพื่อนคุ้มกันคุ้มกันที ถ้าเกมนี้กูตายคือพวกมึงจบเกมเลยเว้ย ถ้ากูตายคือพวกมึงจบเลยนะเว้ยไปไปไปที่ ไปที่ไปที่มึงจะอยู่ทำไมอะไรล่ะไปที่ นี่ระยะไกลหัวไปดิเอาไม่โดนด้วยช่างมันนะ พยายาม ปิดหลันไว้ก่อนเรามี challenge คือปืนพกปืนเดียวแล้วเราต้องรักษา เพราะชีวิตเราต้องพยายามทำให้คนดูไม่สูญเปล่าโดยการตาย แล้วใครโดน Charger วะ นิก ไม่โดน นิก
Just this once, I need some help.
เฮ้ยรอเชลอยู่นู่น เดี๋ยวขอเคลียร์ซอมบี้ก่อนนะครับ
I'm getting dragged away!
อ้าวกูโดนอ้าวเรียบร้อยครับผม
I'm down.
Holler back at me when you ready to get me.
Smoker's got me!
challenge จบโคตรไว
Shit! Smoke! Hey guys, can I have a second?
ยังไม่ถึง chapter แรกเลยเนี่ย
Alone? The car? I
ไม่ใช่ safe house แรก เลย
got some things that need saying. Well, this is it. Let's not make it harder than it needs to be.
ไอ้ไปจะไวเบอร์นั้น
Good. Thank you.
ไวเกินไป
Hey, look at this here.
Hey,
ผมว่าคลิปหน้ามันต้องมีประมาณ2 ชีวิต2ชีวิต
Whispering Oaks.
เพราะถ้าคลิปจบแบบนี้มันน่าเบื่อไหมทุกคน
Shit, I used to go there when I
มันดูผมตายเพราะซอมบี้เนี่ย มันจะน่าเบื่อเกินเนาะ โอเคเริ่มตั้งแต่คลิปนี้แล้วกันผมมี2ชีวิตแล้วกันนะในชีวิตที่2เราจะพยายามใช้คุ้มที่สุดแล้วก็ speedrun ดีกว่า ผมว่ายืน
Hey, we might need these.
จริงแบบนี้มันไม่มันเว้ย ยืนยิงแบบนี้มันถ่วงเวลาไม่พอแล้วเราก็จะเสียเวลากับการโดนซอมบี้รุมกระทืบเลยนะครับผมแล้วกูเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ยปะโถเอ้ย กูโดนซอมบี้รุมจะว้าว พวกมึงมีลูกซองพวกมึงมีปืนกลมึงไม่ใช้กันวะ กูมีแค่ปืนพกเอาเพื่อนกูล้มด้วย เอา มึงอยู่ไหนกันน่ะ เอา
I could use some help in here.
ชุบ อารมณ์กันหมดเลยเอา
I hate to be the bearer of bad news, guys, but unless Ellis knows how to build a monster truck, we ain't driving through this.
ชีวิตที่ สอง สั้นเกิน สั้นแบบ โอ้ โห
Well, guys, guess it wasn't such a hot idea after all.
Hell, it got us this far. We'll find another way to New Orleans.
ทำไมแต่งตัวเซ็กซี่บ้าโดยช่องบิน โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับ
Adam.
หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดมากเฮ้ยตายกันไปให้หมดพวกมึงอะหนียิงหัวอัดใส่หัวปืนพกก็ยิงตายได้ตบแม่งตบแม่งยิงโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบุยบุยครับผมเฮ้ยทำไมไม่โดน เดี๋ยวฆ่าก่อนฆ่าตัวนี้ก่อน เฮ้ยไม่โดน โอเคตาย มึงเดี๋ยวมึงก็กูแล้วเดี๋ยวมึงก็กูแล้วเฮ้ยตาย ว้า ว้า